สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูสุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องลักษณะทางเพศนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องลักษณะทางร่างกายของเด็กนะคะ อายุ 5-7 ขวบนะคะ เพศและการแสดงออกทางเพศเรามาดูกันก่อนว่ามีกี่ด้านนะคะ ซึ่งด้านที่1นะคะนักเรียนเห็นไหม ด้านที่1คือด้านร่างกาย ด้านร่างกายนะคะ ด้านที่1คือด้านร่างกาย เมื่อแรกเกิดนะคะ เมื่อแรกเกิด ลักษณะทางร่างกายจะแสดงให้เห็นว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ จะแสดงให้เรารู้ว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ซึ่งแต่ละเพศนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยมีอวัยวะเพศที่จะแสดงให้เห็นนะคะ ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย หรือบางคนอาจจะมีทั้งสองเพศในคนเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ตามธรรมชาตินะคะ ในสังคมนักเรียนอาจจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยนะคะ มีความชอบแสดงออกทางเพศที่แตกต่างกันไปนะคะ โดยกำเนิด จะแตกต่างกันไปโดยกำเนิดนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนที่เราตอนกำเนิดนี้จะแสดงออกให้รู้ว่า นะคะ เป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ซึ่งแต่ละเพศมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่จะบอกให้เราเนี่ยรู้ก็คือการมีอวัยวะเพศที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ซึ่ง เรา หรือบางคนอาจจะมีทั้งสองเพศในคนเดียวกันก็ได้นะคะ ก็เป็นได้นะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่งเป็นไปได้ตามธรรมชาติ นักเรียนจะเห็นว่าบางคนทำตัวเป็นเพศผู้หญิง แต่ทำตัวเป็นผู้ชายนะคะ บางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ทำตัวเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ หรือบางคนเป็นผู้ชายแต่ทำตัวเหมือนผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างในตอนกำเนิดนะคะ ซึ่งเป็นความแตกต่างเฉพาะของบุคคลนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านต่อไปนะคะ ด้านต่อไปคือด้านอารมณ์ ด้านต่อไปคือด้านอารมณ์ ด้านอารมณ์นี้เห็นไหมคะ ด้านอารมณ์นักเรียนเห็นไหมว่า เด็กอายุ 5-7 ขวบเนี่ยนะคะ เด็กอายุ 5-7 ขวบนี้ มีลักษณะอารมณ์ที่พบบ่อยๆได้ดังนี้ ก็คือจะมีอารมณ์ดีใจ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของนะคะ หรือ อารมณ์ยินดี มีความยินดีนะคะ ยินดี ชอบใจเวลาคุณครูให้ของนะคะ หรือเสียใจเวลานึกน้อยใจหรือทำอะไรผิดแล้วพ่อแม่ตักเตือนก็อาจจะเสียใจนะคะ หรือ เสียใจที่เราทำของเล่นนะคะ หายอะไรอย่างนี้นะคะ มีอารมณ์โกรธนะคะ โกรธโมโหนะคะ หวาดกลัว อย่างเช่นเราอาจจะกลัวหมากัดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละภาพแสดงอารมณ์ในวัยเด็กนะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ เรามาดู เมื่อต้องอยู่กับเพื่อนๆหรือผู้อื่นเนี่ย เราต้องปรับอารมณ์ให้เหมาะสม อย่างเช่นไม่โกรธง่าย ไม่เอาแต่ใจตนเอง ไม่แกล้งเพื่อนนะคะ เพื่อ ไม่แกล้งผู้อื่น เพื่อให้เราเนี่ยได้อยู่กับเพื่อนอย่างมีความสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยมีอารมณ์แบบไหนกันบ้างนะคะ รูปนี้เพื่อนมีอารมณ์แบบไหนคะ มีอารมณ์ดีใจ ต่อไปมีอารมณ์กลัว มีอารมณ์เสียใจ และก็มีอารมณ์โกรธนะคะนะ ต่อไปเรามาดูด้านสังคมและลักษณะนิสัยนะคะ ซึ่งในวัยนี้จะมีสังคมนะคะกับเพื่อนและครูที่โรงเรียน ซึ่งชอบการเข้าสังคมและการพบปะพูดคุยกับคนอื่นๆ ต้องการเข้ากลุ่มและเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน โดยจะพยายามปรับตัวให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่ม ซึ่งอาจแสดงออกโดยการแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนและปฏิบัติตนนะคะ ตามลักษณะของทางสังคม โดยเฉพาะเรื่องการเล่น บางคนเนี่ยจะชอบทำกิจกรรม หรือเล่นเกมและกีฬาที่ใช้พลังกำลังมาก และเล่นกันเป็นกลุ่มๆ อย่างเช่น เล่นฟุตบอลนะคะ วิ่งไล่จับ บางคนจะชอบทำกิจกรรมหรือเล่นเกมและกีฬาที่ใช้พละกำลังน้อย และไม่ชอบเล่นอยู่คนเดียวนะคะ บางคนชอบเล่นหมากฮอต เล่นขายของ เล่นทำอาหาร เล่นตุ๊กตานะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูงานอดิเรก ด้านงานอดิเรก งานอดิเรกคืองานที่ทำในยามว่าง ลักษณะของงานอดิเรกจะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างทางด้านความสนใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน บางคนชอบงานอดิเรกที่ท้าทาย และได้แสดงความสามารถของตนเอง ซึ่งบางคนก็ชอบงานอดิเรกที่อ่อนโยนและได้รับความรู้นะคะ ต่อไปลักษณะทางเพศชายและเพศหญิง ลักษณะทางเพศชายและเพศหญิง เพศเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ มีลักษณะการแสดงออกทางเพศ ทั้งในด้านอารมณ์ ด้านร่างกาย ด้านสังคม และทางลักษณะนิสัยนะคะ อันนี้คือลักษณะทางเพศชายและเพศหญิง ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ย คนเราจะแบ่งได้เป็นสองเพศนะคะ ก็คือเพศชายและเพศหญิง ซึ่งแต่ละเพศจะมีลักษณะกันแตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะอวัยวะเพศที่แสดงว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ซึ่งเรามาดูเพศชายก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย อย่างเช่น ปู่ตา ลุง พ่อ พี่ชาย น้องชายนะคะ เพศหญิงก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง อย่างเช่น ย่า ยาย ป้า แมว ขอโทษค่ะ แม่ พี่สาว และน้องสาวนะคะ เรามาดูลักษณะทางเพศหญิงและเพศชายนะคะ รูปทั้งหมดนี้นะคะ ผู้ชายทั้งหมดเขาเรียกว่าเพศชายนะคะ เรียกว่าเพศชายนะคะ ส่วนผู้หญิงทั้งหมดนี้เรียกว่าเพศหญิงนะคะ ทีนี้เรามาดูโดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติเนี่ยคนเราจะแบ่งได้เป็นทั้งสองเพศก็คือเพศชายและเพศหญิง ซึ่งแต่ละเพศจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะอวัยวะเพศที่จะแสดงว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ซึ่งเพศชายนะคะก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอย่างเช่น ปู่ตาลุงพ่อพี่ชายน้องชาย เพศหญิงก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอย่างเช่น ย่ายายป้าแม่และน้องสาวพี่สาวนั่นเองนะคะ สรุปได้ว่าการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคล จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ทีนี้ครูสุก็มีงานภาระงานให้นักเรียนเป็นการบ้าน โดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะอัดคลิปวิดีโอการแสดงสีหน้าท่าทางทางอารมณ์ เลือกมาแค่หนึ่งอารมณ์นะคะ นักเรียนจะแสดงอารมณ์แบบไหนก็ได้ อย่างเช่น อาจจะแสดงสีหน้า แล้วบอกว่าสีหน้านี้คืออารมณ์ โกรธ อารมณ์ ดีใจ อารมณ์เสียใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลือกมาหนึ่งอารมณ์และก็ส่งมาในไลน์กลุ่มเรียนวิชาสุขศึกษาชั้นป.1 นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนนะคะสวมแมสสวมผ้าปิดปากไปข้างนอกก็ให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ